เดี๋ยวเราไปดูปลากระเบนกันเลยค่ะ
นี่นะคะก็จะเป็นปลากระเบนอะไรเอ่ยปลากระเบนรวมทุกสายพันธุ์ นี่ปลากระเบนเยอะมากแต่ชอบสีนี้ชอบตัวนี้มากเลยนะเป็นดำขาว เดี๋ยวไปดูปลาด้านในกันนะคะว่าจะมีอะไรบ้าง
มีปลา
นี่มันอยู่นี่ มันสวยอะเหมือนแบบเป็นลำธารน้ำตกอะไรอย่างเงี้ย
น้องฟิวว่าสวยไหมครับ
กุ้งก็แอบเดินเหมือนเป็นมนุษย์อะไรอย่างเงี้ย
นี่น้องฟิวน้องฟิว
พ่อสวยอ่ะมันนั้นมันจะปีน
อันนี้เหมือน
ทุ่งหญ้าอเมซอน
ทุ่งหญ้า
นี่เหมือนอะไรครับ
เหมือนป่า
ทุ่งหญ้าอเมซอน
เอ้ยนี่
เขาก็จะปีนขึ้น
ปลาไทยแปลกสั้นอ่าไหนลาปลา ไปดูตู้ตรงนู้นกัน ก็จะเป็นปลาสวยงามตัวเล็กตัวใหญ่นะคะ ภายในงานนะคะก็มีปลาสวยงามเยอะแยะมากมายเลยนะคะแล้วก็มีหลายสายพันธุ์ด้วยค่ะทั้งตัวเล็กและตัวใหญ่นะ วิพ่อดูหางมันดิ
หางมันยาวเหยียด
สู้ที่บ้านไม่ได้นะคะ
เออพ่อว่าที่บ้านเราสวยกว่า
ที่บ้านเราสวยกว่า
ตัวนี้สวยมากเลยเห็นแล้วโดนเลย
เอาแล้วพ่อไปแกล้งมันให้มันกัดกันทำไมเล่าโว้ย
สีนี้เหรอ
ติดกับไอ้ฟิวฟิวแกะออกมาทำไมครับ
พ่ออะไร
เอาละ
เอามันจะกัดกัน
สวยมากเลยนะตัวแดงลายเนี่ย
เหมือนปลาคาร์ฟ
ปลาคาร์ฟ
ไม่คือฟิล์มเห็นแล้วฟิล์มว่ามันเหมือนสมองมันจะระเบิดอ่ะ
ไม่ใช่หัวเขายิ่งใหญ่ยิ่งแพงนะลูกรู้เปล่า
ใช่เหรอแล้วอย่างเช่นถ้าหัวใหญ่แล้วตัวเล็กอ่ะแพงเลยดิ
โอ้แพงกว่าอีกน้องฟิวดูดิหัวปูดน้องฟิวหัวปูดไหมลูก
อยากจะได้แพง
ขอกับนี่ทีนึง
นี่ไม่ใช่ปลา
ฝั่งนี้นะคะก็จะเป็นปลาสวยๆทั้งนั้นเลยค่ะ
ไม่ใช่ปลาค่ะ
ปลามันหลบอยู่มองดีๆเห็นไหมตัวเล็กๆเนี่ย
สีเขาคุ้นเคยมาก
นี่นู่นปลาทอง
ปลาทอง
ไปดูอย่างอื่นกัน เจอหัวปูดมาเยอะแล้ว
มาแล้ว
นี่ไง ตัวเล็กหัวใหญ่ และตอนนี้นะคะฟิล์มฟิวก็พาเพื่อนนะคะ ชมรอบงานเสร็จแล้วนะ แล้วฟิล์มฟิวก็จะไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย ไปพบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย